สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Light of Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม 2563 ของชาวราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ การทำนายดวงลักษณะนี้นะคะ จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ general reading นะคะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยาก หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เราไปติดตามแฟนเพจของอาจารย์หุย Mayflower กันด้วย อาจารย์มีดวงรายวันทำนายทุกวันเลยค่ะ ส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์หุยก็สามารถติดต่อได้ทาง Line ID ที่อาจารย์ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับดวงของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ตัวตนของคุณนะคะไพ่ตนุนะคะ คุณได้ Six of Pentacles นะคะ ดูท่าทางชาวมังกรในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยจะใจดีใจดีนะ จะมีเรื่องของการทำบุญทำทานทำงานกุศลนะคะ มีเรื่องของการแบ่งปันผู้อื่นนะคะ มีเรื่องของการแจกจ่ายเสบียง แจกจ่ายให้ความช่วยเหลือของคนอื่นเนี่ยนะไปทั่วๆเลยนะยิ่งโดยเฉพาะกับคนที่อยู่ภายในชุมชนของตัวเองนะคะซึ่ง ตรงนี้อาจารย์มองว่าค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะ คือต่อให้คุณเองอ่ะนะจะเป็นฝ่ายที่แบบกำลังลำบากหรือกำลังต้องการความช่วยเหลือ ก็จะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ อาจารย์มองว่าเป็นคนใกล้ๆตัวคุณด้วยนี่แหละนะ เงินทองจะมีเรื่องของการสะพัดหมุนเวียนมากขึ้นนะคะนะไพ่ใบต่อมานะคะไพ่เกี่ยวกับเรื่องของเงินทองรายได้นะ คุณได้ Ace of Wands นะคะ น่าจะมีกิจกรรมใหม่ๆ บางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองทำให้เป็นเหมือนเป็นช่องทางใหม่ในการหารายได้ของคุณอีกช่องทางหนึ่งเลยทีเดียวนะคะนะอาจารย์มองว่าแม้จะเป็นจังหวะที่แบบอาจจะแค่เพิ่งเริ่มต้นนะ แต่คุณเริ่มต้นได้ดีอ่ะนะก็ถือว่าช่วยทดแทนในเรื่องของรายได้ที่ขาดหายไปในจากงานหลักหรืองานประจำได้ ต่อมานะคะไพ่ในภพสหัชชะคุณได้ไพ่ The Justice นะคะเพื่อนฝูงพี่น้องคนใกล้ชิดบางคนช่วงนี้อาจจะบ่นๆว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทางกฎหมายหรือเรื่องหนี้สินคดีความ เอกสารสัญญาต่างๆนะคะ หรืออีกในกรณีหนึ่งนะคะ ชาวราศีมังกรอาจช่วงนี้อาจจะได้คลุกคลีกับคนที่มีอาชีพเป็นทนายอัยการผู้พิพากษาทหารตำรวจนะคะ แบบนี้เข้ามาด้วย ต่อมานะคะไพ่ในภพพันธุนะคะ อันนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านช่องห้องหออสังหาริมทรัพย์ที่ดินอะไรทั้งหลายนะคะ คุณได้ Five of Cups นะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับประเด็นพวกนี้คุณอาจจะเกิดเรื่องที่แบบไม่ค่อยถูกใจเข้าอะนะอาจจะเสียทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างไป โดยที่คุณแบบไม่เต็มใจนะคะ คุณอาจจะต้องปล่อยรถปล่อยบ้านปล่อยคอนโดนะคะ ที่คุณผ่อนต่อไม่ไหวนะคือปล่อยขายคนอื่นต่อไป หรือว่าปล่อยยึดไปเลยทำนองนี้นะคะนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือคุณก็แบบเหมือนแบบมันจำเป็นต้องทำเพื่อที่จะแบบรักษาชีวิตรักษาตัวรอดเอาไว้ก่อนนะคะ อาจจะ ช่วงนี้ความสัมพันธภาพระหว่างคุณกับคนในครอบครัวไม่ค่อยดีนักอาจจะมีเรื่องแบบ ทำให้ผิดหวังซึ่งกันและกันอยู่ ต่อมานะคะไพ่ในภพปุตตะนะคะ Six of Swords นะคะบริวารลูกน้องนะสัตว์เลี้ยงหรือกระทั่งลูกหลานของตัวคุณเองนะคะช่วงนี้นะดูเหมือนจากที่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีความคิดความเครียดหรือว่ามีติดปัญหาต่างๆนานาเนี่ยอาจารย์มองว่าช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปอ่ะเขาน่าจะหาทางแก้ไขปัญหาได้หรืออีกทางหนึ่งนะคะมีคนเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้เขาสามารถทำให้เขาเนี่ยไปถึงจุดมุ่งหมายหรือไปถึงแบบเป้าหมายได้นะคะอาจจะช้าไปสักนิดนึงหรืออาจจะต้องใช้เวลาอยู่บ้างแต่อาจารย์ก็มองว่ายังไงยังไงนะก็ต้องใช้เรื่องของเวลานะคะคุณต้องสอนให้เขามีความอดทนต้องให้เขารอคอยนะคะนะแต่สุดท้ายแล้วปัญหาเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารเนี่ยก็จะลุล่วงไปได้ด้วยดีเนาะต่อมานะคะไพ่ในภพอรินะคะคุณได้ Four of Cups นะคะดูเหมือนอุปสรรคปัญหาชีวิตของชาวมังกรในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยส่วนใหญ่หลักใหญ่เลยจะเกิดจากภายในใจนะคุณจะเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งนะอะไรอะไรรอบๆตัวก็ไม่ได้อย่างใจนะคะแม้ว่าจะมีทางเลือกอะไรหลายๆอย่างเข้ามาแต่คุณก็รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่มันยังไม่เหมาะสมนะคะตรงนี้ก็ ส่วนใหญ่แล้วก็มันไม่ถึงกับจิตตกซะทีเดียวหรอกมันเป็นความอาการแบบเบื่อๆหน่ายๆอะไรแบบนี้ซะมากกว่า ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของความรักนะคะคุณได้ Seven of Swords นะสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้ก็ อยู่โสดๆต่อไปก่อนน่าจะดีกว่านะเพราะว่าคนที่เข้ามาจีบคุณในช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยซื่อสัตย์เท่าไหร่นักหรือเขาอาจจะแอบผัวแอบเมียมาจีบคุณสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะก็แอบดูแฟนนิดนึงนะคะดูเหมือนว่า อีกฝ่ายนึงเนี่ยเขากำลังหมกเม็ดอะไรคุณบางอย่างอยู่นะอาจจะเป็นเรื่องของการเงินเรื่องของความสัมพันธ์หรือเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างก็ได้ที่เขาทำลับหลังคุณนะ สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะช่วงนี้อาจารย์ว่าคุณเองกับอีกฝ่ายนึงก็น่าจะรู้ๆกันแหละว่าไม่ใครก็ใครอาจจะมีคนอยู่แล้วมีตัวจริงหรือว่ามีคนอื่นอยู่แล้วอะแล้วช่วงนี้ก็เหมือนแบบแอบมา คล้ายๆแบบ ผัวเผลอแล้วเจอกันหรือว่าเป็นลักษณะที่แบบพอว่างแล้วก็แอบมาคุยอะไรทำนองนี้นะคะความสัมพันธ์มันก็ยังเป็นไปในรูปแบบนี้อยู่ ต่อมานะคะไพ่ในภพมรณะนะคะคุณได้ไพ่ The Lovers นะคะในเรื่องของสุขภาพเนี่ยคุณต้องระวังในโรคเกี่ยวข้องกับเรื่องของอวัยวะเพศอวัยวะสืบพันธุ์ทั้งหลายนะ มีเกณฑ์ว่าคนรักเก่าจะกลับมานะแบบนี้รูปทรงแบบนี้นะคะชาวมังกร นะแล้วก็มีโอกาสที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจในเรื่องเกี่ยวกับมรดกเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินสมบัติอะไรบางอย่างเข้ามาด้วยนะแล้วมันเป็นการตัดสินใจที่เขาเรียกได้ว่าค่อนข้างหนักใจคุณเอามากๆเลยทีเดียว ต่อมานะคะไพ่ในภพสุภานะคะ Ten of Pentacles นะคะดูเหมือนว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะให้ความสนับสนุนคุณดีในเรื่องของฐานะเรื่องของการเงินความมั่นคงนะคะถ้าหากว่าไม่ได้ให้มาในรูปแบบของเงินทองชัดเจนนะคะก็จะมาให้ในรูปแบบของความช่วยเหลือที่จะช่วยแบบผลักดันคุณให้มีความมั่นคงขึ้นนะคะให้คุณสามารถตั้งไข่ได้ยืนได้ด้วยตัวเองไม่แบบล้มระเนระนาดในช่วงจังหวะที่ยากลำบากแบบนี้นะคะ ต่อมานะไพ่ในภพการงานนะคะคุณได้ Ten of Cups นะสำหรับคนที่ยังมีงานมีการทำอยู่ก็กอดงานไว้เหนียวเหนียวแน่นๆนะคะมีการช่วยเหลือไหว้วานอะไรกันยังไงเนี่ยก็ถ้าช่วยได้ก็ช่วยกันไปนะคะอย่าเกี่ยงงานเนาะเห็นทุกคนเป็นพี่เป็นน้องกันไว้นะแล้วคุณจะอยู่ในที่ทำงานได้นานขึ้นนะคะ นะแต่ถ้าหากว่าคนที่อาจจะถูกพิจารณาให้ออกหรือว่าโดน lay off โดน leave without pay มาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยอาจารย์มองว่าในเรื่องของการงานคุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่กับคนในครอบครัวกับสมาชิกในบ้านนะคะหรือกลับมาสืบสานงานต่อนะกับงานที่แบบงานภายในครอบครัวงานกงสีอะไรแบบนี้นะ ต่อมานะคะไพ่ในไพ่เรื่องโชคลาภนะคะไพ่ภพลาภะนะคะคุณได้ Page of Pentacles นะคะอันนี้ก็พอมีโชคลาภเข้ามาอยู่บ้างเหมือนกันนะคะถ้าคุณจะลองเสี่ยงโชคนะถ้าหากว่าสลากกินแบ่งในเมืองไทยเขายังไม่เปิดขายสักทีก็อาจจะลองนิดๆหน่อยๆก็ได้กับสลากอื่นๆหรือสลากแบบจากต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านนะพูดมากก็ไม่ได้พูดแบบเรื่องแบบนี้เดี๋ยวโดนแบนนะคะ โอเคต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะจะเป็นดวงคร่าวๆของคุณในช่วงเดือนมิถุนายนก็แล้วกันเนอะก็ดวงมิถุนายนน่าจะอารมณ์ดีขึ้นนะคะคุณน่าจะคนโสดน่าจะมีใครอีกคนเข้ามานะคะเป็นลักษณะของผู้ชายน่ารักไม่ใช่ผู้ชายหรอกเพศไหนก็ได้แหละแต่เป็นคนนิสัยแบบน่ารักเขาเป็นคนใจดีใจเย็นนะน่าจะเป็นคนที่คุณรู้จักคุ้นเคยหรือเป็นเพื่อนกันมาอยู่แล้วนะคะช่วงเดือนมิถุนายนน่าจะเป็นช่วงที่แบบคุณจะมีความปลอดโปร่งโล่งใจมากขึ้นนะคะอาจบางคนอาจจะได้แบบเข้าไปเกี่ยวพันกับธุรกิจที่เกี่ยวกับของกินเครื่องดื่มอะไรต่างๆเนาะ ไพ่ใบสรุปไพ่ใบตรงกลางนี้นะคะช่วงเดือนนี้ของชาวมังกรนะคะสิ่งที่คุณต้องระวังนะนอกเหนือจากความรู้สึกแบบเบื่อเซ็งเบื่อหน่ายหรือจิตตกเรื่องภายในบ้านแล้วเนี่ยก็ต้องระวังคนอื่นมาเอาเปรียบด้วยนะคะเขาอาจจะเอาเปรียบคุณดูถูกคุณบุหรี่คุณแบบซึ่งหน้าเลยทีเดียวนะซึ่งคราวนี้เนี่ยคุณแบบเหมือนแบบไปเถียงเขาก็ไม่ได้ยิ่งเถียงก็ยิ่งแย่หรือแก้ตัวก็ยิ่งแบบยิ่งพังนะคะอาจารย์อยากจะเตือนว่าถ้าคุณเจอคนแบบนี้อยู่ให้ห่างๆเขาไว้ก่อนจะดีกว่าเนาะไม่ต้องไปต่อกรไม่ต้องไปทำอะไรมากขึ้นนะคะ โอเคก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับดวงชาวราศีมังกรในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ใครสนใจดูดวงกับอาจารย์หุยก็ติดต่อได้ทาง LINE ID ที่อาจารย์ทิ้งไว้มุมด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย